สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
แล้วก็สวัสดีเอฟ
วันนี้
ซี โอ๊ตเยาอ่ะเพมเบอรี่แฟนเพจแล้วด้วย
วันนี้มาอัปเดตบ้านสวนบ้านในฝันนิลุยอีกแล้วนะคะ ไปถึงไหนแล้วพี่น้องเบิ้ง
โอ้สาบตัวนั้น
ได้หลายขั้นตอนแล้วเด้ใกล้แล้วเด้ใกล้แล้วเด้คาดว่าคาดว่ากลุ่มผ้าหนาสิได้คืนนี้ดอกคือเนาะอีกสองเดือน
สาบแล้ว อืมแล้วแล้วก่อนอยู่ดอกแล้วก่อนไหน
อันนี้เขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้เดือน
กำหนดเดือนไหนนะ
กำหนดเดือนเมษายังติดตา
เพจเวียงมากพี่น้องไปล้อมหัวล้อมหัวมา
ไปพี่น้องที่พาไปชม
โอเคไปเบิ่งครับไปเบิ่ง
ว่ามันไปถึงไหนแล้วนะคะ
ไปดูแต่ละมุมแต่ละจุดเนาะว่าถึงไหนแล้วเนาะช่างช่าง
สร้างมันแต่เช้าเห็นงานอยู่
ตอนนี้ยังบ่งเลยสร้างกันเศร้าอยู่
หกโมงแล้วมั้ง
เล็งโอเคครับผมไปครับไปดูกันไปพี่น้องใช่โอ้ยังไงปูหินปูหิน
อ๋อนี่เขาจะใส่หินอ่อนปะ
อ๋อเขาจะเขียนว่าปูหิน
หินอ่อนโชว์ด้วยนี่เนาะ
อ๋อหมายถึงอ๋อหินออนโช
ไม่รู้ว่าน้ำแบบมันเป็นยังไง
อืม
น่าจะเป็นปูหินอ่อนโชว์อันฉาบแล้วพี่น้องฉาบแล้วนะคะ หลังคาก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สร้างกำลังเห็ด
เรียบเรียบร้อยเหลือเหลือฝาเนาะเหลือฝาแล้วก็ฉาบ
อืม ออกมาดูมุมกว้างก่อนแล้วเข้าไปข้างหน้าบ้านโอ้
นี่มันเหลือมัน
บ่เหลือเดี๋ยวใครเขาจะเห็นมาคำนวณทุกอย่างเป๊ะเบิด
อ๋อ ใช้กระดาษที่เห็นมาบอกมันหมด
แล้วแล้วกันเสาอีกตัว
เขาจะเดินไฟแล้วเรียบร้อยแล้วนี่
เอาบ่
เดินไฟใส่
จะมาเดินไฟแล้วเรียบร้อย
เดินไฟใส่น้ำปูนเลยแล้วก็ฉาบทับ
ช่างไฟมาวันนั้นที่มานอนในห้องหรอบ่
แล้วหรอมั้งเขาจะมาเห็ดสามมือขึ้นแล้วเนาะมาเห็น
อืม ไปไปดูข้างในบ้าง
ออกเมื่อแล้ว
โอ้บ้านนี้ลุย
มืดปะ
ฮะเอ้ามันท่าสามแล้วขึ้นกว้างในฝันเฮ้ย
อ๋อสร้างตอนอยู่ตัว
ว่ามืดดอก
คือกล่องตัว
ท่านกล่องข่อยจังมืด
แล้วก็กล่องด้วยนี่
ฮะ
กับกล่องอยู่ได้หรอ
โอ้กว้างแล้ว
ว่าของโถงกับกล่องอยู่ด้วย
แทงเห็นแล้วแทงกว้างที่แรกขึ้นจะเสาหน่อยๆยุ่นแล้วเนี่ยเบิ่ง
กว้างเยอะครับเรา
แม่นบ่ครับ
ถอยตัวนี้ออกไปเนี่ยถ้า
อ๋อ
อัน
ตามแบบมันจะแคบ
แล้วใช่ โอ้ครับ
ถ้าตามแบบมันเป็นห้องที่มองอยู่เป็นมาจ้า
แน่นครับ
มันจะแคบเนาะ
อืม
แคบ
อันนี้กว้างอยู่โอ้จะว่ามาจอดเนาะ
อืม
อ๋อน่ะก็จะจงไว้แต่ใส่ปลั๊กนะ
อืม
เงินบัก
แม่ใส่ปักใส่เขาเจ้าเดินเขาเจ้าก็เดินตามแบบเขาเจ้าไอ้นี่ไว้น่ะไหนดูในห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำกว้างอยู่บ่แคบเด้ห้องน้ำ
ใส่เบื้องน้ำเลย เรา
นอนได้ไปเลย
เราก็ไม่เราก็กะว่าจะให้ช่างเขาเลิกงานก่อนแล้วเขามาถ่ายเพราะว่าเพิ่นยังไม่เลิกเลยเหมือนไปกันเลย
มันก็เลยมืดพี่น้อง
โอ้น้ำมันกว้างเห็นปะ
อยากมันแบบว่ามันเกะกะเขาเจ้า
อยู่ใส่อ่างน้ำที่นี่
บ่ดอก
บ่
ใส่ยางมันหลังยาก
อืมมันเป็นอ่างนี่ไหมอ่างไอ้อ่างน้ำแบบอยู่ในฤดูเลยไหม
สิใส่หม้องไหน
อ่างน้ำวนจังแล้ว
บ่ดอก กว้างอยู่ของงาน
อ๋อนี่มองหนึ่งเดินไฟ
จ้าเอ๋คนสวย อันนี้เป็นห้องนอนนี่รวยของนอนนี่ด้วยนี่ด้วยกระจก กระจกมีใส่กระจกโชว์ไปเลยนะตรงนี้ก็จะรีโนเวทเออยังก็เฮ้ยเออยังก็ ใส่อันตู้เสื้อผ้าหมดเลย
อืม
ไปใส่ลูก
โอ
โอ้ย้เบิ่งรถได้ละ
ย
ขี่สเล็งเอาเองเดี๋ยวไปซื้อขนม
ถ้าใหญ่เอ๋คิดว่าเป็นใหญ่ยัน
แคบบ้าบัดนี้ ไม่แคบหรอกเนาะ
มันก็บ่เก็บไปไหนดอก
โอ้กว้างอยู่นี่
อืม ถ้าเดี๋ยวจะไฟทาง
อ๋อเพิ่นนอนหัน
อืม
ทางไฟเพิ่นนอน
ผมด้านของคุณยายต้อมนะครับฝั่งนู้นคุณมีอุปกรณ์ต่อไฟ
ที่เราเอาเตาไฟเพิ่นมีหมองนอนเพิ่นขอนอนหัน
อุปกรณ์ต่อไฟนี่นะ
นี่ว่าสายไฟน่ะ
อืม
สายไฟอย่างขึ้นหน่อย
เอากับจังสีละสายไฟเดิน
สายไฟสายแอร์สายน้ำอุ่น
ครัวเรือน สู่แนว
อ๋อ
มันจะต่างกันน้ำอุ่นสีใหญ่กว่าหมูน้ำอุ่นทั้ง กับแอร์
มีสายยางสัญญาณช่วงนี้ขึ้นหน่อยเลย
ตัวนี้สายปลั๊กครับ
อ๋อ
ไอ้สายเมนที่ว่าไปปลั๊กไป
อืม
สายไฟเมนไฟ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ของแอร์ แอร์น้ำอุ่น
โอ้ยอาจจะใหญ่กว่าจักหน่อย
ครับเพราะว่า
นี่ไงใส่ไฟอะไร
พวกนี้มันใช้ไฟหลายใช้ไฟหนัก
สั่งไฟเป็นแล้วมือเพื่อนพี่น้อง
มื้ออื่นว่าแม่นสิแล้วบ่แล้ว
แล้ว
แล้วครับแล้วมือ
อยู่แล้วเนาะ
คือจะดึงแล้วก็ หาเขาตีฝ่าดูละ ถึงจะ
ถ้าฝาก
<laughs>
เป็นติด
มาอีกอ๋อครับ
อุปกรณ์
ถ้าพื้นที่ไฟแล้วยังไม่อีกป่ะครับ
แม่นครับ
อ๋อครับ
มาสองรอบ
โอ้ยเป้งยังบ่มทางของมัน ใช่ไหม <laughs> บรรยากาศพี่น้อง
สร้างนี่จนมืดจนค่ำตอนแรกว่าถ่ายสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วจังสิมาถ่ายมาว่ามันจังสิบ่เกะกะเพิ่นน่ะจนป่านนี้จนหกโมงสิทุ่มหนึ่งเพิ่นว่าเช้าเฮ็ดอยู่สร้างขยันแฮง
แล้วเขาเจ้าเฝ้าเคลียร์แล้วเขาเจ้าก็ไปหลังเรือนตัวมั้ง
เป็นหน้าบ้านนะคะเสาโชว์เสาโชว์หน้าบ้านเขาจะใส่แบบใดวะใส่อิฐบ่หินอ่อนบ่
หืม
อยู่ในแบบมันเป็นแนวใดเป็น
จังหวะ
หินอ่อนแม่นบ่
ทุบบอกยายน้ำคนอะไรทุบ
สวยอยู่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็เฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้เดือนกว่า เพิ่งทำได้เดือนกว่า เขาเฮ็ดได้เดือนกว่าใกล้แล้วแล้วเด้
โอ้ แบบงามละข้างนอกละ มูราคาแบบแบบงามมาจอย
เอาหลังคาหลังคาสีงามบ่นี่ลุยเลือกไอ้เนี่ยปกติอั่นสีสีในแบบมันอะมันจะสีอ่อนกว่านี้แต่ว่าอันนี้ลุยว่าอั่นเพื่อมันโดนไปสีมันมันหงอกมันหยังสินะย้านทาสีมันบ่เข้ากันก็เลยเอาสีเข้มกว่า
อืม อืม
เพราะว่า
ถึงแล้วล่ะถึงแล้วถึงแล้วเอาสีนี่ถึงแล้ว
เพราะว่าถ้าเอาสีอ่อนแล้วเราทาบ้านน่ะโทนสีเข้มมันก็สิทาบ่ได้
ถึงแล้วเอาสีนี่
ก็เลยต้องเอาสีเข้มแล้วสิทาบ้านมันก็สิสีอ่อนจักหน่อย หลังใหญ่อยู่นะ
โอ้บรรยากาศดีนะนี่ถ้าบ้านเสร็จสวยเลยตรงนี้เนาะ
เออเนาะใส่กระจก
ตะเวนกำลังเตาเรียนเนี่ย
ใส่กระจกโชว์ก็สิงามเนาะ
อยากเห็นเนาะ
กระจกโชว์นะคะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ
มองโล่งๆหน่อย เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆบ่ได้มาอัปเดตมันนี่ สามสี่ มื้อแล้วเนาะนี่ตอนถ้าอัปเดตอะมื้อนั้นล่าสุดคือกำลังมุงหลังคาอันนี้ สามสี่ มื้อแล้วบ่ได้อัปเดตกะมุงหลังคาเสร็จแล้วก็
ตอนนี้ก็เริ่มฉาบเริ่มอะไรแล้ว
ฉาบแล้วแล้วก็เดินไฟสร้างก็มาเดินไฟสามมื้อแล้ว
เจ้าทำมายังก่อนเจ้าทำว่าอีอีเขาเจ้าเรือบ่เลยที
เอามันมีหม่องใส่แล้วเดี๋ยวเขาจะไปใส่ใส่
มันโมเหลือแน่นอนรับรองว่าเขาเจ้าเห็นให้เบิดแน่นอนบ่มีเหลือเขาคำนวณมาเป๊ะ
มันบ่เห็นหม่องใส่แล้วเนาะสิไปใส่ใส่
เขาเจ้าคำนวณมาเป๊ะเหลือเขาเจ้าเอาเก็บคืน ที่คอเจ้าบ่
โอ้ก็บ่แล้วเนาะสิขอเพศอีหยัง
ใช่แล้ว
สิไปเฮ็ดอีหยังบ่มีหม่องเฮ็ด งานก็เฮ็ดแล้วเบิดล่ะ
สร้างไฟพลังงานของคุณแม่จำห้องเขาไปเบิ่งเลยพี่น้องเรา
โอ้ใกล้เคียงแล้วตัวนี้
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
<laughs> เออเพิ่นขอนอนว่าหั่นเพราะว่าเพิ่น
ใกล้เคียงแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเอาแล้วเนาะ
แม่นครับผม ใกล้แล้ว
เพิ่นบ่มีหม้องนอนเพิ่นขี้คร้านเที่ยวเพิ่นก็เลยขอนอนนะ
<laughs> สิแล้วก่อนนั่นกำหนดอยู่ดอกคิดว่า
กำหนดเดือนเมษาแล้วก่อนอยู่ดอกเนาะ
อืมเดี๋ยวก่อนอยู่ดอก
มีนานเจ็ดนี่เหรอจำเดือนเจ็ดตับ
กุมภามีนาได้ขึ้นอยู่ดอก
เดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างรถแห่อยู่ดอกเดี๋ยวพอรถแห่เร็วนะ
ขึ้นเนาะเดือนสี่ เดือนสี่เนาะ
อืมขึ้นเดือนสี่
บ่บ่เดือนสี่กับเดือนหก
<laughs> อ่า
ขึ้นเดือนสี่พอดีละ
มาเจ้า
ได้ขึ้นอยู่ดอกเดือนสี่นี่แล้ว
แม่น
ขึ้นได้แท้แล้ว
ก่อนอยู่ดอก
ก้อนบุญอยู่ประหยัดเดี๋ยวเนาะ ก้อนบุญบ้านเฮาประหยัด
ฉาบฉาบแล้วก็ตีฝ้า เอาใส่กระจกกับปูกระเบื้อง
โอ้เจ้าก็เจ้าจักจังจักคน
โอ้ลายเรื่อง
หมายว่าแม่เป็นสิบพุ่นบ่
โอ้
หลายอยู่เด้มันมีหลายแผนก
อืม
แผนกมุงหลังคาต่างหากแอ้ม
ราคาแล้วแล้ว
แล้วแล้ว ยังฝ้าเขาเจ้าก็สิมาตีฝ้า
แผ่นแผ่นนั่นบ่เขาเอิ้นหยังเหรอ
กระเบื้องแล้วนี่
กระเบื้อง
แผ่นกระเบื้องติ
อืม เขาเจ้ามีหลายช่างแผนกไผแผนกมันแม่น
โอ้หลายแผนกแผนกปันกันเฮ็ด
เออแผนกไผแผนกมัน
แบบเฮ็ดงานโรงงานโลด
ก็งานบงานบริษัทเนาะ
อืม
แผนกไผแผนกมัน
กระเบื้องแล้วแล้วกับเมื่อ <laughs> ไปแล้ว
เออก็ปู
เจ้าของก็เจ้า
สองห้อง ที่จริงมันมีสามห้องกันล่ะตัดออกมันแคบ
สองห้องมันก็สองห้องน้ำ
สองห้องนอนจ้าปกติมันปกติมันจะมีสามห้องนอนแต่ว่าข้างในห้องโถงอ่ะถ้าไม่เฮ็ดห้องนอนมันก็จะแคบก็เลยตัดออกเหลือสองห้องนอน
อากาศงามเลย <laughs>
นี่ก็บอกเก่า ง่ายดิ
บรรยากาศนะคะวันนี้มาวันนี้มาอัปเดตบ้านในฝันนิลุยใกล้ความจริงแล้ว
ขนาดดูแค่นี้ยังยังเบิ่งว่างามเนาะ
อันนี้ อันนี้ถือว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังพ่อหกสิบแล้วได้นี่เนาะ
เบิ่งสมัยยังว่าสวยเลย หกสิบแล้ว
ใส่เครื่องแล้ว
ใช่แล้ว ถามสร้างเพิ่นแล้วจักเปอร์เซ็นต์อะไร โอ้บ่จักเพิ่น
อ้าวมันเปิดไฟเหรอข้างบน
หึ
เปิดไฟเหรอข้างบน
พากันเฮ็ดหยังนะหุ่นผู้ใดหั่นนี่
โอ้เจ็บปีก็เจ็บเพลงพนางฟังเพลง
<laughs> อืม เออขอจ้า ดูหลังบ้านดูหลังบ้าน
ข้างล่างยังกว้างฮะอันมันมากินอยู่ข้างล่างน่ะกว้างกว้าง
อืม อัปเดตให้เบิ่งเลยพี่น้อง
โอ้ยร้องเพลง
หาทานอยู่บ่ได้จักเทีย
เนี่ยข้างหลังอ่ะกว้าง
นะ
ไปลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อ๋อนี่เด้เด็กหนักไปว่าหันพวกบอกเขาสื่อมา บอก
เอาเราไปยังไปกับไผลูกก็บ่บอกแม่
เขาพากันไปซื้อขนมมาหัน
เอาไปก็ไผนะ
ข้างหลังยังกว้างพี่น้องเบิ่ง
เออข้างหลังคือยังหลังไงเลยฮะ
เออข้างหลังกว้างแฮง
ข้างหลังคือหลังไงเลย
หลังใหญ่ละเนาะ
นี่พี่น้อง
ไม่สั่นเขาจะ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้ไอ้หมองนอนสร้างคนละทีมงานเขาเจ้า
สิบเมตรอยู่อ่ะ
โอ้โหจัก ตารางเมตรแล้วบ่ทัน
สิบเมตรบ่อ๋อห้องนอนนี่จักเมตรสามเมตร
อ๋อโถส้วมบวกส้วมก็มีหลายอันเด้
มีหลายเด้สองเด้
เอาเพิ่นคือใส่สองอัน
ผู้เดียวหนึ่งผู้เลย
บ่แม่นอันนี้มันมีห้องน้ำห้องเดียวอยู่นี่เพิ่นคือใส่สองอัน
เอากระต่อห้องคุณมานี่กระต่อห้องคุณมาขั้นก้นหลายหมองเย้า
มีสองของน้ำไหมเอ้าตัวไอ้พูดมาไหม
โอ้บ่
แมนครับ
โอ้ขี่เดินทางไกล
<laughs> ยังก็
สวัสดีค่ะ
ขี่เดินทางใจ
เอา
โอ้เมียมาหน้าคน
กะสิไหล
หัวตรงเห็นแล้วมาดิเออ
หัวตรงอีหยัง
โอ้ย
เขาเอิ้น
สวย
ฮะ
หัวตรงว่าตั้น
หัวตรงเข้ามา
กันหัวเบี้ยวกับบ่แม่นแล้วเนาะ
โอ้หัวตรงเลยเนาะ
เฮ็ดตอนรับปีใหม่เนาะเอาใจสามีนิดนึง
โอ้ บ่ สามีเห็นได้บ่ล่ะ
ย่างเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์มื้อแลง
สามีเบิ่งบ่บุนี่ สามีเบิ่งบ่บุนี่
โอ้ยก็สิเปิดไฟเบิ่งพุ่นแล้ว นี่ติดไฟแห่งสิงามอ่ะเนาะ
บรรยากาศบรรยากาศ
เอา เดี๋ยวมันตีฟ้ามันก็สิใส่ไฟใส่ไฟน้ำอันขอบมันบ่
เออ
บ่รู้เด้
บ่แน่ใจทุกอย่างว่าข้างหลังมีไฟบ่
เอ้าข้างนอก บ่ได้ใส่ไฟ
แสดงว่ามีสองอันนี้นี่นี่กระโดดออกมานี่
เออแม่นๆดิ
แสดงว่ามีสองหลอดอันนี้
เพิ่นบ่ได้ใส่ไฟอ้อมเรือนปานนี้
อืม อยากมีสองก็ดอยออกมาแหละยังต่อไหม
แมน เนาะ เอาบริสั่งเพิ่น
อ๋อในแบบมันบ่อ้อมแม่นบ่ นึกว่ามันมีไฟอ้อมเรือน
เนี่ยมันมีสองกระดอนนะนั่นคันคันว่าแมน
อ้อมเรือนมันจั่งแจ้งดีเนาะ
แม่น แล้วบ่
บ่มีไผย่างไปที่ละมองหันโถส้วมนี่แหละไผสิย่าง
บ่เขาเจ้าปิดอยู่มั้งถมอยู่มั้ง
เออก็สิ
ย่างบ่ได้อยู่
ก็สิปิดอยู่
บรรยากาศโอเคไหมครับ
อืม สวย
โอ้มีมีมีแต่หม้องหั้นล่ะไฟ
รอให้ เสานี่ก็เฮ็ดใหม่แน่เด้อนี่
อืม อืม
มือวันฟันดีมือนั้นหน้าฝนเอ็นลงมานี่เออ
นี่บ่ เสาไฟนี่บ่
เออ
เอาออกหมดแล้วทีผมบอกว่า
แม่นแม่นเฮ็ดเสาใหม่
เอาออกเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดเสาใหม่
บ่ใหม่เฮ็ดเสาใหม่มันเป็นใหม่บ่แม่นบ่
ก็เอาเสานั้นมาใส่นั่นเสาเหล็กนั่นเอามาใส่หม้องนี้เสาเพราะว่าเสาเหล็กหั้นสิได้เอาออกอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ
มันจังสิเห็นเรือนงามเลย
อ๋อมันบ่ได้ใส่ไฟอ้อมเรือนตัวนี้มันบ่มีอ้อมเรือนแม่นบ่
อืม
มีทั้งหน้าบ้านใส่อีกสองอันทั้งหลัง
อืม
เพิ่มอีกสอง
มันไปใส่ข้างทางนี่นำเนาะ
สองหลอด
มันก็สิใส่หนึ่งกับถุง
สีหลังคา
เอาเรื่องฟ้านี่
อ๋อเพิ่นบ่ได้เดินไฟไว้
นะครับ
บ่ได้ใส่บ่ให้ไหล
บ่ได้ใส่แล้วทาง
บ่บ่บ่ได้ใส่
มองฟ้า
ข้างหน้าสี่ดวงเลยครับ
ใส่ทั้งหน้าสี่อันนะ
อืมข้างล่างไม่มี ใต้ฟ้าไม่มี
บานตะบ้าน
ไม่มีครับ
มันเพิ่มอีกสองอันทั้งหลัง
มีแต่ นี่ สี่ดวงหนึ่งสองสามสี่
โอ
บานนี้
เจ้าต้อง
้
เพิ่นคือจังว่าเพิ่นเพิ่มอีกข้างหลังแม่นบ่
ใส่โซลาร์เซลล์
ข้างหลังสองครับ
เออเพิ่นเพิ่มอีกสองอัน
เจ้าก็ต้องใส่อันโซลาร์เซลล์แล้วมั้งเนาะ มันเลยสิแก่
บ่ใส่อ้อมเรือนโลดมันจั่งแจ้ง
มันก็สิใส่เสานี่มันก็สิแก่งอยู่ตัว
เนาะเพิ่มมาอีกเสาหนึ่ง
แต่ว่าแต่ก็สิรู้ว่าหั้นเดะน่าจะใส่นี่อันหนึ่งแล้วก็ใส่ทางพู้นอันหนึ่ง
บ่มันบ่ได้มีหอบเพิ่นใส่ทั้งหน้าบ้านมันเพิ่มอีกสองหลอดทั้งหลัง
อ๋อมีแต่
ฉาบแล้วล่ะเดินไฟแล้วล่ะ
อยู่อยู่ในแบบปกติมีแต่อยู่ข้างหน้า
เดินไฟแล้วแล้วโอ้เร็วเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นสิใส่หอบ แบบมันบ่บ่หอบแม่นบ่
ครับแหลมบอก
อืม
อ๋อ
มีทั้งหน้าสี่ดวงบาดมันเพิ่มอีกสองดวงข้างหลัง นี่มันว่าข้างบางบางคน
อืมเล็กแบบ
นี่มันนี่ก็ดวงหนึ่งก็ว่าไม่แยกกัน
แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากมาอัปเดตอัปพามาอัปเดตว่าเบิงบ้านบ้านในฝันนี่ลุยว่าไปฮอดไสแล้ว กะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งพี่น้อง <laughs> ฉาบแล้วไกลเครื่องแล้ว
แล้วแล้วเหลือแตะปูกระเบื้องกับทาสีป่ะ
เหลือ ตีฝ้า ปูกระเบื้องแล้วก็เก็บรายละเอียดกับทาสี
ห้อง ห้องสิเป็นรถแห่แล้ว
ก็เหลือกับเครื่อง
อืม
หลายเติบอยู่เด้เนาะ
พุ่นละวะแต่ว่าบ่ถึงเครื่องดอกมั้ง
โอ้มันก็เจ็ดสิบเลยล่ะ
เหลืออีก
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วล่ะกลายครึ่งแล้วแหละ
หกสิบหกสิบนี่ละ
คุณมีกระถางน้อย
กายเครื่อง
เอามันน่ากลายเครื่องแล้ว
ไกลครึ่ง
หกสิบสิกายเครื่องก็หกสิบ
เด้นี่
เป็นพวกไทยอย่างเดียว
ไกลครึ่งแล้วล่ะ
กายเครื่องนั่นแหละ
แม่มีกระถางหน่อยบ่
ปลาแต่ไหน
อีหยังลูก
อะไรล่ะ
กระบองเพชร
โอ
กระบองเพชร
้ยคือหน่อยค่ะแขวไม่ได้ใส่นี่
ปลูกแล้วมันจะใหญ่
เอาไม่
โอ้
มันไปเฮีย
ได้ใส่
มันสิเป็นก้อนเป็นก้อน
นนี่เอิ่นเอิ่นอาหาร
อ๋อจะเป็นเป็นผู้อยากปลูกดอกไม้คือเนาะ
นะ แต่เอาไปใส่กระถาง
ไผละสิโฮส
สาวนะ
ซะลูก
ไทยปะนี่
ใส่กระถางหน่อยๆนั่งนั่ง
มันบ่มักน้ำหัวเราตายตัวหัว
นั่งนะ
โห
ซุมือ
ลูกเอาใส่กระถางหน่อยๆซะ
ละตาย สำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาว
ใส่
นี่แล้วน้ำเจ้า
ชาแนลด้วยนะคะ
เอาดินใส่วะลูก
มันไหลมา
แล้วก็ช่อง น้องมากกี้ชาแนลด้วยทีมงานครอบครัวนี้ลุยด้วยคลิปนี้เอาไว้สำหรับพบกันใหม่คลิปหน้า
มีหาต้นเอาสามเอาหาทาง
เออ
สวัสดีค่ะ
คนไปหา
เอากิ๊กไว้เห็นบ่
บ๊ายบายค่ะ
เออต้นละ